สวัสดีครับเจาะข่าวเด่น5 โมงเย็น 43 นาทีครับวันนี้คุยกันเรื่อง Big Eye นะครับซึ่งเด็กๆวัยรุ่นบางทีตอนนี้ลงไปถึงเด็กประถมแล้วด้วยซ้ำไปซื้อเป็นลักษณะคล้ายๆคอนแทคเลนส์เอามาใส่ทำให้ตาดำเนี่ยโตขึ้น เป็นกระแสแฟชั่นฮิตกันมาระยะหนึ่งเนี่ยนะครับท่านผู้ชมฮะ เช้านี้มีข่าวน่าตกใจจากจักษุแพทย์ ซึ่งท่านออกมาบอกนะครับโรงพยาบาลพระนั่งเกล้าเนี่ยมีคนไข้4 ราย เป็นวัยรุ่นเป็นเยาวชน ปรากฏว่า มันเกิดกรณีที่อักเสบ แล้วเกิดการเพาะเชื้อพบเชื้ออยู่ตัวหนึ่งเนี่ยนะครับท่านผู้ชมฮะ มันสามารถที่จะกินทะลุตาดำอาจจะทำให้ตาบอดถ้ารักษาไม่ทันหรือร้ายกว่านั้น ตายฮะ เพราะเชื้อเนี่ยมีโอกาสติดเข้าสู่กระแสเลือด ยิ่งกว่าตาบอดก็คืออาจจะเสียชีวิตหรือว่าตายได้ผมนั่งอยู่กับ รองผู้อำนวยการโรงพยาบาลพระนั่งเกล้าและจักษุแพทย์นะครับคุณหมอถาปนวงศ์ตั้งอุไรวันครับสวัสดีครับคุณหมอฮะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เชื้ออะไรนะฮะเอาชัดๆ
Pseudomonas aeruginosa ครับ เป็นเชื้อกรัมเน็กเขาเรียกกรัมลบชนิดแท่ง
กำลบชนิดแท่งคือ
คือเป็นกำ <coughs> เป็นเขาเรียกติดสี ลบอะมันมีบวกกับลบกำบวกกำลบ
ฮะ
ซึ่งเจอได้ในทั่วๆไปในตามดินตามฝุ่น ตามเลือกสวนไร่นา เทียบตามที่ชื้น นะฮะเจอในเขตร้อนมากครับ
ก็คือเจอได้ทั่วไป
ทั่วไปครับ
มันอาจจะอยู่ตรงไหนก็ได้
ได้ครับ
อยู่ในฝุ่นอยู่ในดินอยู่ในน้ำอยู่ตรงไหนเพราะฉะนั้น ปุ๊บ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 จับ
ครับ
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับบิ๊กอายอ่ะถ้าอย่างนั้นผมว่าต่อ
คือคนที่ใส่ big eye เนี่ย big eye เนี่ยจะมีความกว้าง <coughs> ของเลนส์เนี่ย กว้างกว่าเลนส์ที่มาตรฐานโดยทั่วไป ก็คือประมาณ 16 มิล มันจะกว้างมาก เมื่อกว้างมากเนี่ย คนที่ใส่เนี่ยอาจจะไม่ตรงกับ ความโค้งของตาของเขา จะเกิดอาการระคายเคืองมากกว่า คอนแทคเลนส์โดยทั่วๆไป ซึ่งอยู่ความกว้างอยู่ที่ 14.0 ถึง 15 ถึง
14.0
15.0 นะฮะ
ไอ้บิ๊กอายนี่มันใหญ่กว่า
ใหญ่กว่า 16
16
เพราะว่า big eye เนี่ย เมื่อใหญ่กว่า 10 กว่าเนี่ยเพราะเขาต้องการให้ระบายสี
ให้คลุม
ให้คลุม
ให้มันตาดำมันโต
และ ฮะเหมือนกับตุ๊กตา
ๆ
ก็ดูมีเสน่ห์ขึ้น
ฮะ
เพราะฉะนั้น คนที่ใส่ก็จะทำให้ดูว่าตาโตเหมือนตุ๊กตาดูมีเสน่ห์
ฮะ
แต่ระคายเคือง เพราะมันใหญ่เกิน ใหญ่เกินไป
อันนี้คือหนึ่งคือใหญ่เกินละเพราะฉะนั้นระคายเคือง
ใหญ่เกิน ระคายเคือง
สองก็คือไอ้พวกคอนแทคไม่ได้แปลว่าใครก็ใส่ได้
ครับ
ถ้าไม่ได้ผ่านการปรึกษาหรือผมฟังจากคุณหมอคล้ายๆกับว่ามันต้องมีส่วน <coughs> ที่มันพอดีอ่ะ
คือไม่ใช่อย่างนี้นะครับ การใส่คอนแทคเลนส์ปัจจุบันเนี้ยที่ถูกกฎหมายเนี่ยต้องผ่านอย.แล้วก็พวก curve หรือมาตรฐานของความกว้าง มาตรฐานความโค้งเนี่ยจะค่อนข้างพอดีกับคนในเอเชีย ซึ่งเขา ผ่านอย.มาแล้วเขาพิสูจน์มาแล้วแล้วก็ใส่โดยไม่มีปัญหาแต่คอนแทคเลนส์
อืม
บิ๊กอายที่ออกมาตามท้องตลาดเนี่ย
อ่า ฮะ
เป็นคอนแทคเลนส์ซึ่งไม่ถูกต้องตามกฎหมายเพราะว่าจะต้องทราบว่าคอนแทคเลนส์เนี่ยนะฮะ
อืม
เป็นวัสดุการแพทย์ครับ
วัสดุการแพทย์
ซึ่งถูกควบคุมโดยพรบเครื่องมือแพทย์ปี 2551
แปลว่าหมอหรือเภสัชเท่านั้น
แปลว่าต้องขึ้นทะเบียนกับอย.ครับ
อืมขึ้นทะเบียนอย.
เพราะฉะนั้นคอนแทคเลนส์
อืม
แต่ละที่ที่มันถูกกฎหมาย
ครับ
ก็ต้องขึ้นทะเบียนกับอย.
ฮะ
มีเลขอย.
อืม
นะฮะแต่คอนแทคเลนส์ที่วางขายตามท้องถนน
อืม
หรือตามเปิดท้ายขายของทั่วๆไป นะฮะ ไม่รู้ว่ามาจากไหนครับ
ครับ อืม
ไม่รู้ว่ามาจากไหนเพราะฉะนั้น
หรือไปซื้อทางอินเทอร์เน็ต
ใช่ครับอินเทอร์เน็ตครับ
ร้านขายของทั่วไป
ครับ
นะฮะคือคอนแทคเลนส์ที่ขายที่รับรองอย.แปลว่าเขาออกแบบมากับคนในภูมิภาคนี้ละ
ครับ
คือประมาณนี้
ครับ
ส่วนโค้งส่วนอะไรยังไงแต่ที่ไปซื้อทั่วไปมันไปเน้นเรื่องความสวยงาม
ครับ สวยงามมีลายให้เลือกมีแคตตาล็อก
เพราะฉะนั้นไม่ได้สองตัวคือหนึ่งใหญ่
ครับ
สองคือไม่
ไม่มาตรฐาน
ได้มาตรฐานไม่เหมาะสม
ครับ
ทำให้เคืองเหรอ
ทำให้เคืองมากกว่าปกติครับ
อืม แล้ว
แล้วพอเคืองเนี่ยฮะ ปกติเนี่ยพอเคืองเสร็จคนเราก็จะต้องขยี้ใช่ไหมฮะ
อ่า
เมื่อขยี้เนี่ยบังเอิญการขยี้ของคนเราเนี่ยถ้าหากว่าขยี้แล้วเนี่ย
อืม
ไม่เกิดบาดแผลที่ผิวหน้า กระจกตาดำ
อืมอืม
ก็จะไม่เป็นอะไรแต่ถ้าเกิดบาดแผลเหมือนหนังถลอก
ครับ มันขยี้แล้วมันเกิดบาดแผลได้ยังไงคุณหมอ
แรงกดยังไงฮะหรือบางทีมีฝุ่นซึ่งมีเชื้อตัวนี้อยู่
แรงกดนั่นแหละ อยู่ที่ไอ้คอนแทคบิ๊กอายที่ว่านี้
ฝุ่นที่เข้าตาไปอยู่ในชั้นของคอนแทคเลนส์กับผิวหน้าตาดำ
เออ ฮะ
พอขยี้มันก็บดให้ ผิวหน้าตาดำเนี่ยเป็นแผล
โอ
เชื้อมันก็เข้าไป
้ ฮะ
และยิ่งไปเจอเอาเชื้อตัวนี้นะครับ
ฮะ
พอเจอแค่ วันแรกที่เห็นแค่ปลายเข็ม
ฮะ
นะฮะ คือปลายเข็มเนี่ยอาจจะจุด 0.1 มิล
อืม
แต่พอวันที่2อาจจะเปลี่ยนเป็น3 มิล
อืม
แล้วกินทะลุเข้าไปในตาดำถึงช่องหน้าม่านตาได้ภายใน2 วันครับ
2 วันเองฮะ
ครับ
ทะลุจากกระจกตาเนี่ยนะฮะที่เราเห็นเนี่ยนะฮะตรงตาดำเนี่ยนะฮะ
ครับ ครับ
กัดเข้าไปถึงข้างในเนี่ย 2 วัน
2 วัน เกิดหนองด้วยฮะ
เป็นหนอง
เป็นหนองที่ช่องหน้าม่านตาด้วย
เออ
แรงมากครับ
ฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีโอกาสคือ2 วันเนี่ยไม่ไหวละ
คือวันเดียวก็
อาการเป็นยังไงถ้าเกิดช่องหน้าม่านตามันมีหนองไอ้เจ้าเชื้อตัวนี้เข้าไป
คือวันเดียวก็ไม่ไหวแล้วครับ
วันเดียวก็ไม่ไหวแล้วคือ
แต่เคยเจอมีอยู่รายหนึ่ง เมื่อ2 ปีก่อนเนี่ยทะลุอยู่ตรงกลางแล้ว มีหนองที่ท้องหน้าม่านตาดำนั่นแสดงว่าเกิน2
ฮะ
วันแล้ว
เวลามันมีหนองที่ช่องหน้าม่านตาดำมันออกแสดงออกยังไง
มันเห็นเป็นชั้นขาวๆภายนอกก็เห็นเลยครับว่ามันเป็นเหมือนกับสีขาวระบายอยู่ข้างล่าง
ภายนอกเรามองเนี่ย คือตาดำเราปกติเนี่ย
ครับ
แต่ตรงขอบตาดำ
ข้างล่างครับมันนอนก้นไงมันนอนก้น
ข้างล่าง อ๋อไอตาดำกลม
ครับแล้วมีช่องหน้าม่านตามันก็นอนก้น
ๆนอนก้นอยู่ขาวๆ
ครับ
ก็คือหนอง
หนองนั่นแหละครับ และ เชื้อตัวนี้แปลก หนองคือ ขี้ตาเอาพูดว่าขี้ตา
อ่า
จะออกมาก ผิดปกติทุกนาทีเลยก็ได้ ใส่เพียงแค่เราปิด หน้าปิด
อืม
iPad
ฮะ
ปิดผ้าปิดตาปั๊บเดียวก็เขียวปั๊บเดียวก็เขียวออกมาตลอดเวลาครับ
อืม เป็นหนองเขียวๆเลย
เป็นหนองเขียวๆเลยครับ
ปวดไหม
ปวดครับ
อืมคือไม่ใช่การตาอักเสบทั่วไปอันนี้ปวดเลย
ปวดหนังตาบวมแดง
เออ
ตาแดงก่ำเยื่อบุตาขาวบวม
ฮะ เออ
นะฮะ
ฮะ
ปวดมาก
แล้วถ้าพ้น2 วันถ้ายังไม่ทำอะไรจะเกิดอะไรต่อติดเชื้อได้
ทะลุติดเชื้อทะลุแล้วก็มันค่อยๆลามไปในลูกตา
อืม
ก็กินเขาทั้งลูกตา
ฮะ
กินเขาทั้งลูกตา เอาไม่อยู่ผ่าตัดถึงแม้จะมีการผ่าตัด
อืม
เอาไม่อยู่หรอกครับไม่ทันก็ต้องควัก
ควักตาออก
ครับเพื่อตัดตอนเอาเชื้อออก
ไม่มีทางอื่นเลยถ้ามันลุกลามไปแล้ว
ครับ
คือถ้ามันลุกลามเกินกว่าช่องหน้าม่านตาเข้าไป
เข้าไปนี่ลำบากมากเลยครับถึงแม้จะทำเขาเรียกว่าการตัดน้ำมูลูกตาทิ้งเนี่ยก็ยังไม่รู้จะเอาไหวหรือเปล่า
เพราะฉะนั้นโดยส่วนใหญ่ถ้าไปถึงจุดนั้นเนี่ย ควักลูกตาออก
ส่วนใหญ่ครับ
เพื่อตัดตอนไม่ให้เชื้อมันเข้าต่อแต่ถ้าเชื้อมันเข้าไปต่อ
ครับ ก็อาจจะติดเชื้อในกระแสเลือดได้
เสียชีวิตได้ มีคนไข้ในรอบสัก2 สัปดาห์ใช่ไหมที่คุณหมอบอกของคุณหมอเองเป็นยังไงฮะ
ครับครับ ก็ <coughs> มาด้วยอาการ เคืองตาปวดตา
อืม
แล้วก็ตาบวมแดงปวดตามาก
ครับ
เห็นเป็นจุดขาวๆ
อืม
แค่ประมาณ3 มิล
อืม
นะทั้งสองคนเลยมาไล่เลี่ยกันเลยนะฮะอีกคนหนึ่งคนแรกเนี่ยมาเป็นนักศึกษา
ฮะ 2 คนแรกอืม อืม
ก็มาถึงก็เราก็จัดการเพาะเชื้อ
อืม
แล้วก็ให้ยาอย่างแรง
ครับ
นะครับและยาที่เซนซิทีฟกับเชื้อตัวนี้
อืม
นะฮะก็ เคลียร์ได้คนนี้นอนอยู่11 วัน
อืม
พอนอนอยู่11 วันนอนอยู่เกือบอาทิตย์หนึ่งคนที่สองมาละ
อ่า
เป็นเด็กวัยรุ่น
ฮะ
คนนี้มาหนักกว่าคนนั้น
อืม
แต่เผอิญว่าเราจับได้ว่า มันต้องเป็นตัวนี้แน่เลยเราโหมการรักษาในวันแรก
อืม
นะฮะ
ฮะ
โดย ให้หยอดยาทุก1 ชั่วโมงทั้งคืนเลยนะครับแล้วก็ให้ยาทางเส้นเลือด
ครับ โอ้ให้ยาทางกระแสเลือดเลย
ครับ
อืมคือยาฆ่าเชื้อเนี่ยนะฮะ
ซึ่งเรา ยาฆ่าเชื้อครับ
ที่มันต้องตรงกับไอ้เชื้อสูโดโมแนสที่ว่านี้เนี่ย
ใช่ครับใช่ครับ
คือต้องตรงเป๊ะเลย
ลงเป๊ะเลย
แล้วก็ให้อย่างแรงเลย
อย่างแรงก็คือเราตัดสินใจว่าต้องเขาเรียกว่า aggressive
อ่า
เอาให้มันอยู่เลยเพื่อแลกกับดวงตาแลกกับเพราะให้แลกกับเชื้อตัวนี้
ฮะ อืม
ผลสุดท้าย ตาวันรุ่งขึ้นก็ค่อยดีขึ้น
อืม
แผลค่อยๆบางลง
ครับ
แล้วผลออกมาก็เป็นจริงอย่างที่เราพบ
อืม
และตอนนี้ แผลของคนที่สองเนี่ย
อืม
ซึ่งมันอยู่ขอบ ขอบตาดำหน่อยหนึ่งคนแรกอยู่กลางตาดำคนที่สองอยู่ขอบตาดำก็ค่อยๆบางลงบางลงจน
อืม ครับ อืม
ถ้ามองด้วยตาเปล่าก็จะเห็นแผลใสๆ
เออ
ผิดกับคนแรกที่โดนตรงกลางพอดี
เออ
คนนั้นน่ะ ถ้าหากว่าช้าไปวันเดียวผมว่าทะลุเพราะตรงกลางมันบางกว่าข้างข้างๆครับของตาแก้วตาดำ
คนสองเนี่ยโดนขอบ
ครับ
คนแรกตรงกลางเลย
ครับ
ตรงกลางนี่มันตรงเป๊ะเลยที่จะเข้าไปสู่ไอ้ช่องหน้าม่านตาที่ว่านั้นแล้วมันบางกว่าด้วย
ตรง ครับเพราะมันบางที่สุด บางที่สุดเลยครับตรงกลางเนี่ยฮะ
นะฮะมีกี่คนทั้งหมดฮะ
มี3 คน
สามคนที่
อีกคนหนึ่ง
อืม
เป็นคนของคุณหมอคนอื่นซึ่งมาในช่วงเดียวกันเลยฮะแต่คนนั้นอาจจะก็บิ๊กอายเหมือนกันแต่เปิญไปตรวจเพราะว่ามีส่วนที่เป็นเบาหวานด้วยเขาเป็นเบาหวานเลยก็ทำให้
อืม อืม อืม
ภูมิต้านทานเขาอ่อน
อืม
ก็ติดเชื้อได้ง่าย
แปลว่าเป็นเบาหวานก็เสี่ยงมากขึ้น
เป็นเบาหวานก็เสี่ยงมากขึ้นธรรมดาอยู่ฮะเบาหวานนี่เสี่ยงต่อการติดเชื้อง่ายกว่าคนอื่นอยู่แล้ว
ไอ้เรื่องเอาเหรอฮะ
ทุกคนจริงๆครับคนเป็นเบาหวาน
คือคนเป็นเบาหวานเนี่ยเสี่ยงต่อการติดเชื้อง่ายกว่าคนปกติไม่ได้เป็นเบาหวาน
ใช่ครับ
ไอ้เรื่องตานี่ก็เหมือนกัน
ครับ
มันก็เสี่ยงกว่าเพราะฉะนั้นปัจจัยเสี่ยงสูงกว่าอยู่แล้วคนเบาหวาน
เสี่ยงกว่าครับ ใช่ครับ
ทีนี้ถ้าเราสังเกตดูก็คือว่า3คนเนี่ยเพาะเชื้อแล้วเป็นเชื้อตัวนี้ชื่ออีกทีนะคุณหมอฮะ
ใช่ครับ Pseudomonas aeruginosa ซึ่งเชื้อตัวนี้ ใครได้ยินก็ เรียกว่าหนาวอะครับหมอตาได้ยินก็นั่งกุ้มเลยว่าเอ๊ะจะเอาไหวไหมเนี่ยผมก็ยัง นึกอยู่ว่าถ้าแค่วันสองวันถ้าไม่ไหวผมก็ต้อง refer แต่เผอิญว่าผมเจอ เชื้อพวกนี้มาเยอะแล้ว
อืม
เราใช้ยาอย่างสูงเลยถึงแม้จะมีบัตรประกันสุขภาพซึ่งค่ายาวันหนึ่งเกือบ 3,000 บาท
อืม
ต้อง admit เกือบคนแรก admit 11 วันนะครับคิดซิว่าค่ารักษาเท่าไหร่ครับ
อืม ฮะ
คนสองนี่ก็เกือบวันนี้วันที่8ละ
ก็คือเดที่ดีที่ไม่ประมาท
ดีที่ไม่ประมาท
กะว่าคงใช่
ใช่ครับ
ไอเชื้อตัวนี้แล้วอัดยาเลย
ยัง อัดยาเลยครับ
เพราะฉะนั้นถ้าช้าอีกวันสองวันเรียบร้อย
เรียบร้อยแน่ๆครับ
ถ้ารอการประเมินผลเดี๋ยวเพาะเชื้อก่อนอะไรยังไง
ไม่ได้ไม่ทันครับ
ไม่ทัน
ไม่ทันครับแต่ก่อนอื่นเนี่ยเราจะขูดเอามาพอเจอปุ๊บเราก็จะขูดเอาพวก ขี้ตาหรือว่าผิวแผลผิวของแผลเนี่ยมาเพาะเชื้อ
ฮะ
แล้วก็รีบให้ยาทันที
อืม
ว่าต้องแยกกันก่อนว่าจะมีเชื้อราปนไหมแต่ว่าเมื่อไม่มีเชื้อราปนแน่นอนเป็นแบคทีเรียแน่ๆแบคทีเรียชนิดหนึ่ง
อืมนี่เป็นแบคทีเรียชนิดหนึ่ง อยู่ทั่วไปเพราะฉะนั้นคนใส่บิ๊กอายคือคุณระคายเคืองผมย้ำอีกทีหนึ่งระคายสูงเพราะมันผิดปกติแน่
ครับ ครับ ครับ
ถึงเวลามือไปอะไรยังไงก็ไม่รู้ไม่ได้จับอะไรบางอามากาอากาศก็ได้
ครับ
ถึงเวลาขยี้ตาปุ๊บเข้าเลย
ใช่ครับ
นะฮะ
เพราะคนใส่บิ๊กอายเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นคนที่ใส่เพื่อความสวยงาม
ใช่
ไม่ได้คุ้นเคยกับคอนแทคเลนส์เพราะฉะนั้นจะ
อืม
ความระวังระแวดระวังในการใส่จะน้อยกว่า
อืม
เพราะเป็นเด็กปัจจุบันนี้เด็กอายุ12ก็อยากจะใส่แล้วนะครับ
ใช่ฮะ
ผู้ชายก็อยากจะใส่นะผู้ชายนักเรียนนะฮะ
เออ ฮะ
นี่ครับ มันเป็นปัญหาสังคมไปแล้วครับ
ฮะเพราะฉะนั้นถ้าคุณหมอจะแนะนำก็คือว่ายังไงฮะคือถ้าอยากใส่จริงๆได้ไหม หรือว่าก็ไม่ควรเลย
คือถ้าอยากใส่นะฮะผมก็แนะนำว่าต้องใส่ให้ถูกกฎหมายคือผ่านอย.
อืม
นะครับผ่านอย.ถึงแม้จะผ่านอย.ก็ตามนะ
ครับ
การระแวดระวังในเรื่อง1มือต้องสะอาด
อืม
2ใบหน้าต้องสะอาด
อืม
3ผมต้องสะอาด4ต่อไปก็คือข้อ2นะฮะ
อืม
เรื่องความสะอาดต้องมีทั้ง3อย่าง
อ่า
ห้ามใส่นอน
เด็ดขาด
เด็ดขาดถึงแม้ว่าคอนแทคเลนส์นั้นจะบอกเป็นว่าชนิดใส่นอนได้
อืม
ก็ไม่แนะนำให้ใส่นอนครับ
เพราะ
เพราะการใส่นอนเนี่ยบางครั้งเผลอบางคนกลับมาจากบ้านไม่ได้อาบน้ำอาบท่า
อืม
ความสกปรกมันก็ยังมีอยู่เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นแหล่งที่เชื้อโรคมันยังไม่ถูก ขจัดออก
อืม
ถ้าเราเอาคอนแทคเลนส์ ล้างหน้าล้างตาถอดซะมันก็เหมือนกับเราขจัดเชื้อโรคออก
อืม หรือบางทีนอนแล้วบางทีไม่รู้ตัวขยี้
ใช่ครับใช่ครับ
จะหนักเลยทีนี้เกิดบาดแผลได้ง่ายกว่าเวลาปกติที่บางทีอาจจะรู้ตัว
หนักเลยครับ ใช่ครับ
คือไม่แนะนำให้ใส่นอนเด็ดขาดแม้จะเป็นรุ่นที่แนะนำว่าใส่นอนได้
ครับ
ก็ไม่แนะนำ
ครับ
นะฮะแต่ความจริงก็ไม่ควรจะใส่ เพราะมันผิดสเปค
คือ มันผิดสเปค แล้วมันเป็นของผิดกฎหมายครับ
3 คนที่เจอของโรงพยาบาลเนี่ย2 คนอย่างน้อยเป็นของคุณหมอโดยตรงใส่บิ๊กอายชัดเจน
ครับ บิ๊กอายชัดเจนคนนั้นก็บิ๊กอายชัดเจนครับ
มาจากบิ๊กอายชัดเจน
ครับ
สืบสาวราวเรื่องแล้วมาจากบิ๊กอายแน่ๆเขาว่ายังไงเขารู้ตัวไหมตอนนี้
ครับ เขารู้ตัวแล้วครับแล้วก็เขาก็เริ่มให้ความสำคัญแล้วก็ ร่วมมือกับพวกเราออกสื่อก็เตือนคนที่อยากจะใส่ครับ
อืม ฮะ
แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องของฝ่ายกฎหมายที่ต้องจัดการของที่ผิดกฎหมาย
ใช่
อันนี้สำคัญครับ
ฮะ
แล้วก็เรื่องของโรงเรียน
อืม
ซึ่งมันระบาดเข้าไปในนักเรียนประถมต้นมัธยมต้นแล้ว
ฮะ
เรื่องของเรียนต้อง กระทรวงศึกษาน่าจะหามาตรการออกมาควบคุมเรื่องการใส่ คอนแทคเลนส์ในวัยเรียนครับ
อืม
ว่าสมควรจะใส่ไหม
ฮะ
นะฮะซึ่งเราเจอวันนั้นผมเจอนักเรียนอยู่คนหนึ่งอายุ12ปีแม่พามา
อืม ฮะ
นะฮะ ก็บอกอยากจะใส่ ก็ใส่แล้วก็เกิดปัญหาแพ้
อืม อืม
บิ๊กอายเหมือนกัน
ฮะ
นั่นแค่แพ้นะครับ
เออ
ยังไม่ถึงเป็นแผล
ฮะ เพราะฉะนั้นไม่มีทางอื่นก็คือหลีกเลี่ยง
หลีกเลี่ยงนะครับ
เพราะมันผิดสเปคอย่างที่เราคุยกันเนี่ยนะฮะ
ครับ
มันมีมานานหรือยังคุณหมอเท่าที่ดู ผมได้ยินมาระยะหนึ่งแต่ในวงการเนี่ยที่เริ่มป่วยเริ่มพบเนี่ย
ถ้าหากว่าระยะหนึ่ง คือเมื่อปี51ตุลา51 ผม
อืม
เป็นคนนำเรื่องนี้ออกมาเผยแพร่เพราะตอนนั้นเนี่ยยังไม่เป็น
เออ ฮะ
วัสดุการแพทย์
ฮะ
แล้วมันเข้ามาแบบผิดกฎหมายแล้วก็มาขายกันเป็นเปิดกัน แบบนี้เลยฮะแบบนี้เลย
ขายข้างทางลองกันข้างทางเลยฮะหมอมาใส่ลองกันข้างถนนเลย
อย่างนี้เลยครับ ครับ ใช่ครับพอระยะนั้นอย.ก็ประกาศเป็น
เครื่องมือแพทย์
เครื่องมือแพทย์ก็หายไปปั๊บหนึ่ง แล้วแปลก อยู่ๆก็ มาช่วง 4-5 เดือนนี้
ใหม่ละ
มาอีกละแล้วแบบมาแบบผมตกใจเลยเอ๊ะมันหายไปไอ้โรคพวกนี้เชื้อพวกนี้มันเชื้อติดเชื้อแบบนี้ก็หายไปพักหายไป2 ปีอ่ะแล้วอยู่ๆก็มาแบบทิ้งแล้วทุกคนถาม นี่แค่ผมคนเดียวนะครับ
ฮะ
เป็นเพราะว่าซื้อกันได้ง่ายๆ แค่นั้นเองครับหาซื้อได้ง่ายอ่ะพูดตรงๆ
โลกนี้มากับไอคอนแทคเลนส์บิ๊กอายเลยในช่วงเวลาเดียวกันเพราะฉะนั้นบ่งชี้ชัดเจน
แน่นอน ครับ
นะฮะเอาละครับท่านผู้ชมฮะก็เตือนให้ระมัดระวังนะฮะแล้วก็รวมถึงโรงเรียนแล้วก็สังคมด้วยเนี่ยนะครับวันนี้ขอบคุณนะคุณหมอครับ
สวัสดีครับ
และนี่คือเจาะข่าวเด่นเรื่องบิ๊กอายครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับคุณสรยุทธ์ครับ
ขอบคุณค่ะ